เพราะว่าบางที หาง low bed หรือว่าเทรลเลอร์เขาจะไม่ค่อยกว้างบาง คันนะครับเมื่อก่อนบ่าวบนเคยขึ้นนี่คือหางแคบเท่ากับรูน็อตเนี่ยการเดินให้ตรงก็เราก็ เล็งนะครับขอบ track เราเนี่ยให้มันตรงกับเส้นพวกเนี้ยเนี่ยตอนนี้มันตรงกับเส้นในเหล็กตรงนี้ฮะ บ่าวบนก็จะเดินเล็งให้เส้นมันตรงอย่างเงี้ยกับ track อย่าอย่าบิดไปซ้ายบิดไปขวานะก็คือถ้ามันเริ่มบิดแสดงว่าเราเดินไม่ตรงนะ ถ้าเทรลเลอร์แคบๆก็มีโอกาสที่จะร่วงจะตกได้ครับ ไป ไป การเอาล้อนำลงมาทางนี้นะบ่าวบนชอบเพราะว่าเวลาเราเดินเราจะได้ ผลักตัวเดินเดินลงไปได้เลยนะไม่ต้องดึงรั้งถอยหลัง เพราะว่าการดึงรั้งถอยหลังนะครับมันจะควบคุมยากกว่าการผลักตัวเดิน control เดินไปข้างหน้าใช่ไหมเพื่อน ไป นี่ก็เดินไปสุด track ได้พอดีก็พับหางได้นะ นี่ บ่าวบนก็จะเร่งอยู่ประมาณสี่ขีดอย่างที่เคยบอกนะ มาระวังสายไฟด้วยนะเพื่อน เนี่ยสังเกตนะสังเกตเนี่ยบ่าวบนจะเล็ง track ให้มันตรงกับเส้นที่อยู่ข้างขอบบุ้งกี๋ประมาณเนี้ยนะ นี่เราเอาขอบบุ้งกี๋เราก็ได้นะในการเล็งอย่างนี้นะ เออเราใช้อะไรก็ได้นะที่มันเป็นเกณฑ์เป็นหลัก ให้เราเออมองนะครับโอ้ด้านด้านซ้ายมีป้ายด้วยระวังนะ สายไฟแล้วก็เอ่อป้ายนะ ต้องระวังครับ นี่บางครั้งถ้ามันจำเป็นก็จำเป็นต้องเดินแบบ เอ่อพับแขนลงนะ อันนี้บ่าวบนก็เดินพับแขนลงให้ทุกคนดูเลยกันแต่ก่อนอื่นคือพับ แขนให้ชิดก่อน เดี๋ยวเอ่อยืดบุกเกินไปจะฟาด อ่ะยืดอะไรนะเอาแขนออกเกินไปเวลามันกระดกลงมันจะไปฟาดกับหางเทรลเลอร์เขานะ เราก็เดินลงแบบนี้นะฮะตอนเราจะกระดกนี่คืออย่าหยุดนะฮะค่อยให้มันไหลๆไปทีนี้ทีนิดเนี่ย ไหลไปเรื่อยๆแบบนี้ครับพอมันกระดกเราก็เดินต่อเลยฮะอย่าหยุดตรงนั้นนะเพราะว่าช่วงที่มันกระดกแล้วเราจะหยุดเราหยุดตรงนั้นน่ะรถมันจะกระดกขึ้นดกลงดกกระดกกระเดกกระเดกอยู่นั้นนะ พอเราเติมแรงเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้รถเราเอ่อบิดองศา และอาจจะทำให้ร่วงเทรลเลอร์ได้ครับนี่ นะ ประมาณนี้ครับ พอเดินมาหนึ่งก็เอ่อเอียงองศาลงออกหน่อยนึง อ่าโอเคฮะ ถึงพื้นเป็นที่อันปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวก็ จะทำการตักดินที่อยู่ตรงหน้าบ่าวบนนะฮะใส่สิบล้อแล้วก็ไปเติม ตามข้างไหลทางหรือว่างานเสริมไหลทางล็อกไหลครับเขาเรียกงานล็อกไหลนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะถ้ามีสาระหรือว่าชื่นชอบฝากพี่เพื่อนๆน้องๆนะครับ กดไลค์กดใจติดตามให้บ่าวบนด้วยเด้อนะให้ โอเคครับ